Saifon คนสอนเย็บผ้าสวัสดีค่ะ มาค่ะคลิปนี้เราจะมาทำหน้ากากอนามัย จากผ้าอีกแบบหนึ่ง จากอันนี้หน้ากากอันนี้ก็จะมีลักษณะในแบบนี้ นี่จะเป็นด้านข้าง สองด้าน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 นี้กับด้านนี้จะเหมือนกัน จะเอาด้านในไว้ ด้านบนจมูก หรือว่าจะเอาไว้ ด้านใต้คางได้ทั้งนั้น เหมือนกันทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ หน้ากากอันนี้ จะสั้นนิดนึงทุกที่จะจะยาวจะปิดใกล้ๆถึงหู อันนี้จะสั้นนิดนึง อันนี้ประมาณ ยาวประมาณเก้าเซน เก้าเซนครึ่ง กว้างจากนี้มานี่สิบสามเซนครึ่ง อันนี้จะสั้นอ่าจะสั้นนิดนึง โอเค เราจะไปลงเย็บหน้ากากอนามัยอันนี้กันเลยค่ะ กระดาษแพทเทิร์นเราจะมีสองชิ้น เอ่อจะยาวยี่สิบเอ็ดกว้างเก้าเซน ทั้งสองชิ้นเลย จากนั้นก็จะพับกระดาษ หากึ่งกลางคือแบ่งครึ่ง แล้วเราก็จะติดเอาไว้ อพอเสร็จแล้วก็จะวัดจากมุมบนลงมาสองเซนครึ่ง มุมล่างวัดขึ้นไปสองเซนครึ่ง จากนั้นก็จะตีเข้าหา ตีเข้าหาจุด ตรงกลาง อีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนกันวัดจากมุมบนลงมาสองเซนครึ่ง มุมล่างวัดขึ้นไปสองเซนครึ่งแล้วก็จะตีเส้นเข้าหาตรงจุดกลาง จากนั้นเราก็จะเจียน ตัดกระดาษ ตรงที่ไม่ได้ใช้ทิ้ง แพทเทิร์นอันแรกก็จะเสร็จอันนี้ก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อนอันนี้แพทเทิร์นอันแรกอันแรกเสร็จแล้ว อันนี้เราจะมาเริ่มทำทำอันที่สองอันที่สองก็เหมือนเดิมก็จะมาหากระดาษคือเราจะแบ่งครึ่งกระดาษ จากนั้นจะวัดริมบนลงมาสองเซนครึ่งริมล่างขึ้นไปสองเซนครึ่ง แล้วก็ตีเส้นเชื่อมเข้าหาตรงกลาง แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำเหมือนกัน พอเราสร้างแพทเทิร์นอันที่สองเสร็จทีนี้เราจะแบ่งครึ่ง ตรงนี้แบ่งครึ่งแล้วเท่ากับได้เท่ากับสองเซน จากนั้นเราก็จะตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน พอเราแบ่งครึ่งและแบ่งครึ่งแล้วตรงนี้เราจะได้สี่เซนครึ่ง จากนั้นเราจะวัด จากเส้นตรงกลางที่เราแบ่งครึ่งออกมาอีกครึ่งอีกครึ่งเซนเพื่อ ที่จะให้ใหญ่ห้าเซนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเส้นจริง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสร้างเกล็ดกัน เราจะพับกระดาษแบ่งครึ่งก่อน เราจะหาตรงกลาง แล้วเราก็จะติ๊กไว้ จากนั้นเราก็จะวัดจากตรงเส้นตรงกลาง เกล็ดตรงนี้จะสร้างใหญ่สองเซนครึ่ง พอได้พอวัดได้สองเซนครึ่งแล้วก็จะตีเส้นเชื่อมเข้าหามุมบน พอเสร็จแล้วเราก็จะตัดกระดาษแพทเทิร์นตรงนี้ตามที่ช่างตัด พอเสร็จแล้วเราก็จะปิดเกล็ดตรงนี้ เพื่อให้กระดาษแพทเทิร์นเป็นมุมโค้ง ตามที่ช่างทำ กระดาษแพทเทิร์นของเราพอสร้างเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี้พอเราเข้าเราก็จะเข้าแบบนี้ ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตัดผ้ากัน เราจะตัดผ้าออกมาทั้งหมด จะมีหกชิ้น เราตัดผ้าเสร็จแล้วทั้งหมด ผ้าก็จะมีทั้งหมดหกชิ้น พอตัดผ้าเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราจะไปลงมือเย็บหน้ากากอนามัยกัน พอเราต่อ หน้ากากอนามัย ทั้งสองชิ้นเสร็จแล้วแบบนี้ ต่อไปเราจะไปรีด ตรงตะเข็บให้เรียบร้อย พอเรารีดเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะเอาทั้งสองชิ้นนี้มาประกบกัน เราจะใช้ถูกประกบถูก เราจะเอามาประกบกันแล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ จากนั้นเราก็จะลงมือเย็บ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ แล้วเราก็จะ คลิปตรงมุมตรงกลางตรงนี้ที่เป็นมุมอยู่ ทั้งสองมุม พอเสร็จแล้วเราก็จะกลับ หน้ากากอนามัยออกมา พอเรากลับหน้ากากอนามัยของเราออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ แล้วเราทีนี้เราก็จะพับตรง ตรงริมด้านข้างตรงนี้ พับเข้าไปประมาณหนึ่งเซน เดี๋ยวช่างก็จะนาวไว้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปรีด พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ยางกัน ช่างจะตัดยางที่ประมาณยี่สิบเซน พอเราใส่ยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเดิน เย็บกดยางเอาไว้ เราจะเดินคิ้วเล็ก เดินเย็บ กดยางเสร็จแล้วก็จะเดินเย็บรอบหน้ากากเลย พอเราเย็บเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปรีดอีกนิดหน่อย รีดให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะพับเพื่อจะรีดตรงกลางให้เป็นสันนิดนึงเสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีเย็บหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่ง ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ